ให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยต้องดูแลน้องๆนะคะ ในเรื่องรับประทานอาหาร แล้ววันนี้นะคะพี่แอนนาเนี่ยก็มีวิธีการเลือกขนมให้น้องๆมาฝากกันด้วยค่ะ หลักการเลือกขนมอย่างถูกวิธีนะคะ คือต้องเลือกขนมที่มีพลังงานน้อย อย่าลืมว่าขนมไม่ใช่อาหารหลัก หลีกเลี่ยงขนมกรุบกรอบหรือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ซึ่งมีโซเดียมมากเกินไป ทำให้ไตต้องทำงานหนัก จะส่งผลเสียต่อร่างกายในระยะยาว
ครับผมเลือกขนมนะครับที่มีสีธรรมชาติ หรือใส่สีปริมาณน้อยที่สุดสำหรับเด็กอายุต่ำกว่า ห้า ขวบ ไม่ควรให้กินขนมประเภทลูกอม ลูกกวาดนะครับ เพราะเด็กอาจกลืนเข้าไปทำให้ติดคออันนี้อันตรายมากเลยนะครับ
นอกจากนี้นะคะ ไม่ควรเลือกซื้อขนมหรือเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลสูงให้ลูก เช่น น้ำอัดลมต่างๆ นอกจากน้ำตาลสูงแล้วยังมีก๊าซมาก ซึ่งเข้าไปกัดกระเพาะได้ และยังส่งผลให้เกิดโรคอ้วนตามมา
ครับไม่ควรซื้อขนมเก็บไว้ในบ้านนะครับเป็นจำนวนมากเพราะว่าจะทำให้ลูกเนี่ยรับประทานมากจนเกินไป รวมทั้งควรปลูกฝังนะครับให้ลูกเนี่ยรับประทานผลไม้แทนขนมหวานและรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ด้วยครับ
แค่นี้เองเป็นวิธีที่ง่ายมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ
ครับผมเพียงแค่นี้นะครับเราก็จะมีสุขภาพร่างกายเนี่ยที่แข็งแรงครับแล้วก็ทุกๆ ครั้งนะฮะที่ทานขนมเนี่ยก็อย่าลืมแปรงฟันบ้วนปากด้วยนะครับเพื่อป้องกันอาการฟันผุครับ
ใช่แล้วค่ะ